ทำอะไร ทำอะไร ดึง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 กระดึงดึงดึง ดึงดึงกระดึงดึงดึง ทำอะไรหิวกินหิว หิวก็อาหารก็มีเนี่ย อาหารตัวเองก็มี กินดิอาหาร อย่าทำเลิกลักอย่าทำเลิกลัก ทุกครับก่อนทุกครับ ทุกครับเลย ทุกครับ เออเหยียบตีน เดี๋ยวโดนอีไก่นะ เดี๋ยวโดนอี เอ้ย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 เดี๋ยวหก เหยียบไว้ดิเหยียบไว้ดิ กลัว กลัวไอ้ไก่ จะทำแกล้งทำไมแล้วเนี่ย ไม่เล่นด้วยต้องเล่นลูกบอลนะมึง เอาลูกบอลอันใหญ่นะมาให้มันคาบ
นี่มันใหญ่อะ
เออ บอลใหญ่อะไปเร็ว เฮ้ยไปเอามา เอาบอลใหญ่มา เวลาเหนื่อยถ้าร้องเสียงฮ่าฮ่าฮ่านะ แม่ เอารอโบก่อนนะ โบกำลังเอาลูกบอล เอาบอลใหญ่มาเร็ว บอลมาบอลมา โบกำลังไปเอาบอล พี่น้อง โบกำลังไปเอาบอลมา เร็ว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 เคลียร์เคลียร์เร็วเร็วเข้าเอาลบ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  โบเคลียร์ เคลียร์บอล เคลียร์บอลเร็วเร็ว เคลียร์บอลเร็วเร็วดิ กลัวบอลอีกวะ
นี่
ยังไม่เคยเจออ่ะเอาเคลียร์เร็ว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 
อืม
เคลียร์เคลียร์ เอาเหยียบดิเออเหยียบ
นี่มันอยู่นี่
จะเอาอีไก่เหรอ เอาอีไก่กับอีบอลเอาไหน อ่ะไก่กับบอลเอาไหน ไก่กับอีบอลเอาไหนมา เร็วๆ กัดกัดกัดเลย กัดอีไก่เลย เอา เร็วๆลุยเลยโอ้โยกซ้ายโยกขวา <laughs> ไอ้เบมโบ้ ไอ้โยกซ้ายกับอีไก่ไหม ไปหาไก่ลูก หาไก่เลย เออเออ หนูหายใจใหญ่เลย เอาเอา มา มา <laughs> เอาจัดการอีไก่เลยลูก ไก่ไก่ไก่เป็นไรวะ <laughs> ไก่เป็นไรวะ เล่นดิลูกเล่นเล่นเล่นกับไก่เลย เท้าหนูอะเท้าบีบดิ เท้าบีบก่อน จะเล่นแล้วเฮ้ยเล่นแล้ว
อืม
เออตึมเล่นแล้ว เล่นแล้วเล่นแล้ว โบเล่นกับน้องไก่ได้ไก่แล้ว เออเล่นเอาเข้าซุกไปทำไมนะตรงนั้นนะ อ้าวแทะแล้วทีนี้ คุณแหละคุณแล้วกับน้องไก่แหละ คุณกับอีไก่แหละ ภาพมาเอามาให้ดูดิมันดูให้ดู เอามานี่ดิโบ เอาไอ้ไก่มาให้ดูหน่อย เร็วๆมานี่เอามานี่
<laughs>
เนี่ยเอาโดด เอาโดดอะโดดอะโดดไม่มีเพื่อนเล่นโอ้ยเหลือตัวเดียว ไม่มีเพื่อนเล่น ไม่กัดตรงพุงด้วยนะกัดตรงขา น้องไก่น้องไก่ เล่นกับน้องไก่ไม่มีเพื่อนเล่น น้องๆไปอยู่บ้านญาติหมด4 ตัว เหลือตัวเดียวในบ้าน เป็นน้องเล็กในบ้านเลย เล่นเลยเห็นไหม มีเพื่อนเล่นแล้วเฮ้ยทีนี้เอาไก่ให้มันเล่นมันจะได้ไม่เหงา ระวังน้องร้องไห้นะ
มาเชียงออกมานี่ นี่นี่ไงมานี่กัน
<laughs> เสียง ยินเสียงก็ถอยก่อน <laughs> น้องไก่เสร็จโบแล้วสะบัดสะบัดนะฮะ
ฟัน
มันสะบัดเลย มันสะบัด เดี๋ยวก็หอบอีก มา นึกว่าของจริงมั้งนะโหย มีเพื่อนเล่นแล้วเว้ยเล่นกับน้องไก่แหละเล่นกับไก่แหละ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> รุนแรงแท้มึงนี่ <laughs> รุนแรงแท้ โอ้ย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  โบรุนแรงแท้วะ
เฮ้ยนู่น นู่นไงนู่น
ไปโน่นเลย เอาให้น้ำให้น้ำ ให้น้ำให้น้ำ โอ้โหวิ่งนาน เหนื่อยเหนื่อย เดี๋ยวกลับไปนอน
หนูมันนอนเป็นเพลนะ หนูนอนหลับเลยอ่ะคืนนี้
เอาเจอ เอาเล่นเล่นเล่นไป อย่าชวนโต๊ะนะเว้ย นะโบ โอ้ยเอาขวดป๊อกกี้เอาลูกดิ โน่นโน่นไปหาน้องไก่นะลูก โน่นไปหาน้องไก่ปะ
อืม
โบโน่นโน่นโน่นน้องไก่อยู่โน่น เออน้องไก่
มัดอันนู้นนะมัด
น้องไก่ร้องแล้วมึงจะหนาวน่านน่านน่าน เอาไก่ร้องหน่อยดิ ไก่ร้องหน่อยดิ ไม่มีเพื่อนเล่น ข้าบออกมาเคลียร์ออกมา เคลียร์ลูกเคลียร์ เคลียร์ออกมาเออ เอาตีนเคลียร์ก็ได้ไม่ต้องคาบหรอกอย่าสะบัดโดนนี่นะเว้ย แค่นี้นะทุกคนบ๊ายบาย